เอาปอกให้เร็วเออ เออ เอาปอกให้นะ ให้ปอกให้ไม่กินอืม นี่ปอกให้เลยอ่ะ เอาไปปอกให้
จริงอ่ะ
เออ
เฮ้ย ข้าวโพดมาที่ไหน
เอา เออ เอาไหม เออ เอาเอียวชินใจ เออไม่เอาดีวะเออเลือกไม่ถูกเอาเอาเอา อ่าเอานี่ นี่ เรื่องมาก เอาเอียวชินใจอืมเออพอชินใจถึงเอา โอ้ย น้องชินได้คะ น้องน้องชิน นี่น้องเอาอันไหนเอาน้องเลือกน้องเลือกเอาอันไหน น้องเลือกครับ เอาเลือกข้าวโพดโอ้มันมันจับดีๆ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 ก่อนอ่าจับดีๆกันไอ้ยา จับดีๆน้องเอาอะไรดิเอานู้นเอา เอาเยอะข้าวโพดแล้วเอา เอานี่ข้าวโพด เอาให้น้องหน่อยก่อนให้น้องตัวเล็กก่อนเอาน้องตัวเล็กก่อน อ่าขอบคุณครับก่อนอืมไม่มีมารยาท เอาเอาเอารอนเลย เออ มีลูก เอาลูกอ่ะ เอาอันไหน เอาอันไหน เอาอันนี้ เอานอเลยอันนั้นกินกินมะเร็วใช่ไหม อันกินมะเร็วใช่ไหมเอาอันเลยอ่า เอาไหมอันนี้ อ่ะ เอาเลยไหม เลยไหมครับอ๋อ เอาตัวนี้มาแล้วแล้ว อย่าบอกว่ายังไม่ได้ที่นะนั่นนั่นนั่นที่ปากกันยังติดอยู่เลย นั่นที่ปากติดอยู่เลยอ๋อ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 อีเลียงรู้กัน เอาครับเออเอาเอาน้องน้อยเอาน้องน้อย <laughs> มาแล้วเอาอยู่ดูไม่ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาอันไหนไม่ต้องรีบ อ่ะนี่เอา อ่าในถุง
เราพี่เดน
อืม
อ๋อ
โอ้ยอนั้น
ไอ้ยะ
โอ้ อันนู้นมันติดไส้
ไอ้
มันติดไส้เร็ว
ไอ้
น้องไม่กิน
ไอ้
อืมเสี่ยวพลัดเอออ๋อปีนยังไม่จับที่ โอ้ เอาลูกอ่ะ เอาเยอะ อาจิ อ่าเอาเลยไหม อ่าอืม
เก็บอะไรท็อป
เก็บเดี๋ยวมันกินเส้นเดียว ครับมาเที่ยว มีความรู้สึกว่ามันเยี่ยอ๋อไม่จ่ายเลยอ่ะ
<laughs> เออทำอะไรอ่ะ
ครับ
เก็บดีๆเก็บดีๆเขานั่งคุมอยู่นะ
กินเสร็จแล้วก็ไม่ยอมเก็บเอาหมดเนี่ย
ดูดูอยู่นู้น
เล่นไม่ดี เออเอาไม้กิน ไอเนียนมันยังมีเดี๋ยวมันลงมากิน นี่เราเก็บไอตีวา มันกินเสร็จแล้วเนี่ยมันกินมันเลยใช่ไหมนี่เก็บไปทิ้ง ไปอันนั้น ไปมาแล้ว